สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ อเล็กซ์ สเตโกส วัย 70 ปี อาศัยอยู่ที่ฟลอริดา ตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิตลง ก็ใช้ชีวิตโสดมาโดยตลอด ยิ่งเวลาผ่านพ้นไป เขาก็ยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว ดังนั้นจึงได้ลงทะเบียนในเว็บไซต์หาคู่ เพื่อหาคู่คิดที่จะมาใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกัน ในปี 2003 เขาก็ได้รู้จักกับเมลิซาแอนเชอร์พาร์ค เธออายุ 69 ปี สถานะโสด อาศัยอยู่ที่แคนาดา รูปร่างหน้าตาสาสวย เมื่ออเล็กซ์ส่งข้อความไปหาเมลิซา เธอก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ทั้งสองจึงแชทคุยกันผ่านเน็ตอยู่หลายครั้ง วันหนึ่ง เมลิซาก็บอกอเล็กซ์ว่า เธอตัดสินใจจะมาหาเขา นั่นทำให้อเล็กซ์ดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่กี่วัน เมลิซาก็ทำตามสัญญา เธอขับรถจากแคนาดามาหาอเล็กซ์ถึงบ้าน เมื่อเขาเห็นเมลิซาในชุดเดรสสีแดง และรถคาดิแลกสีขาวที่อยู่ข้างหลังเธอ อเล็กซ์ก็แทบจะไม่เชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ผู้หญิงคนหนึ่งยอมขับรถทางไกลจากแคนาดามาจนถึงฟลอริดา เพียงเพื่อได้พบหน้าเขา ทั้งคู่กินมื้อค่ำแสนโรแมนติกด้วยกัน และพูดคุยกันอย่างถูกปากถูกคอ อเล็กซ์รู้สึกว่าเมลิซาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ดูแลเอาอกเอาใจเขาเป็นอย่างดี เนิ่มมื้อนั้นก็ทำให้อเล็กซ์มีความสุขมาก จนตัดใจปล่อยเธอไปไม่ได้ ด้วยเหตุนี้คืนนั้นเมลิซาจึงค้างที่บ้านของอเล็กซ์และนอนบนเตียงด้วยกัน ซึ่งก่อนเข้านอนเมลิซาก็ยังตักไอศครีมป้อนเขาอีกหลายคำ ทุกอย่างวิเศษมากเหมือนกับฉากในภาพยนตร์ไม่มีผิดทว่าตกกลางคืนเมื่ออเล็กซ์ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำขณะที่เดินอยู่จู่ๆเขาก็รู้สึกหน้ามืดจนเป็นลมล้มไปกองอยู่กับพื้น เมลิซารีบพาเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาล อเล็กซ์บอกกับลูกชายที่มาเยี่ยมว่าไม่ต้องเป็นห่วง อาจเป็นเพราะเมื่อคืนเขาสนุกมากไปหน่อยทำให้ร่างกายรับไม่ไหวจนเป็นลมหมดสติ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือ หลังจากนั้นไม่กี่เดือน อเล็กซ์ก็เป็นลมและหกล้มชนนู่นนี่นั่นอยู่อีกหลายครั้ง จนเข้าออกโรงพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้านลูกชายของอเล็กซ์ก็เริ่มสงสัยในตัวผู้หญิงคนใหม่ของพ่อ ที่ไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัด เขาจึงเริ่มสืบหาข้อมูลของเมลิซาทางอินเทอร์เน็ต จนพบว่าผู้หญิงคนนี้เคยแต่งงานมาแล้ว 3 ครั้ง และอดีตสามี 2 ใน 3 คนของเธอก็เสียชีวิตไปแล้ว เมลิซาเกิดที่รัฐโนวาสโกเชีย แคนาดา เมื่อปี 1935 ก่อนจะย้ายตามครอบครัวไปที่ออนแทรีโอ ปี 1955 เธอก็แต่งงานกับหนุ่มโรงงานคนหนึ่ง และมีลูกด้วยกัน2 คน แต่เมลิซาเป็นหญิงสาวในเมืองเล็กๆ ที่ใฝ่ฝันถึงเมืองใหญ่มาโดยตลอด แม้จะแต่งงานมีลูกแล้ว ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความฝันของเธอที่จะไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ได้ทว่าเส้นทางการสานฝันให้เป็นจริงของเธอกลับผิดเพี้ยนไป ปี 1989 ขณะที่เมลิซาอายุได้ 34 ปี ที่รัฐปรินซ์เอ็ดเวิร์ดไอแลนด์ เธอก็ได้รู้จักกับกอร์ดอน สจวตวัย 42 ปี ซึ่งเพิ่งปลดประจำการจากกองทัพ และเพิ่งเสียภรรยาไปเพราะโรคมะเร็งเมื่อ 3 ปีก่อน ตลอด 3 ปีที่ผ่านมากอร์ดอนจึงโศกเศร้าและโดดเดี่ยวเป็นอย่างมาก ทำให้เขามองหาคู่คิดคนใหม่มาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อเมลิซาปรากฏตัวขึ้น เธอบอกว่าตัวเองเป็นคนที่เคร่งศาสนามาก และพยายามให้กำลังใจกอร์ดอนมาโดยตลอด เมื่อญาติพี่น้องทราบว่ากอร์ดอนได้พบกับผู้หญิงที่ดีมากคนหนึ่ง ต่างก็ดีอกดีใจแทนเขา จนกระทั่งทั้งคู่แต่งงานกันที่ลอสแองเจลิสทว่าหลังจากนั้นกอร์ดอนกลับติดสุราอย่างหนัก และมักจะเมาไม่ได้สติ วันคริสต์มาสอีฟปี 1990 จู่ๆกอร์ดอนก็มีอาการน้ำลายฟูมปาก จนถูกส่งไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาล หมอพบว่าร่างกายของเขามีปริมาณยาเบนโซไดอะซิปีนมากเกินไป ซึ่งเป็นสารที่ออกฤทธิ์ระงับประสาทตัวหนึ่ง โดยทั่วไปมักใช้ในการสะกดจิตบำบัด และหากใช้ในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะทำให้หมดสติ หรืออาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว หลังออกจากโรงพยาบาล กอร์ดอนก็ยังคงติดเหล้าหนักเหมือนเดิม ร่างกายก็ผอมลง เงินในบัญชีก็ลดลงเรื่อยๆ เดิมทีเขามีเงินเก็บในบัญชี 50,000 ดอลลาร์ และยังได้เงินบำนาญเป็นประจำทุกเดือน พูดได้ว่าใช้ชีวิตได้โดยไม่ยากลำบาก แต่ไม่รู้เพราะอะไร หลังแต่งงานเงินของเขาก็ลดลงเรื่อยๆ กอร์ดอนโทษเมลิซาว่าใช้เงินฟุ่มเฟือย ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1991 กอร์ดอนจึงติดคุกเพราะทุบตีเมลิซาหลังจากพ้นโทษในเดือนเมษายน เขาก็พาภรรยาย้ายออกจากรัฐ Prince Edward Island ไปยังดามัตเพราะเมลิซาคิดว่าสภาพแวดล้อมใหม่ๆ จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดีขึ้นได้ วันที่ 27 เมษายน หลังจากย้ายมาดามัตได้1สัปดาห์ เมลิซาก็ไปโผล่ที่สถานีตำรวจ โดยบอกว่าตนเองพลั้งมือทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็คือกอร์ดอนสามีของเธอเอง เมลิซาบอกว่าหลังลงจากรถกอร์ดอนก็ตบตีและพยายามขืนใจเธอ แต่เมื่อสบโอกาสเธอก็รีบวิ่งขึ้นรถติดเครื่องเพื่อเตรียมหนี ในระหว่างกลับรถก็ชนกอร์ดอนจนเขาล้มลง และเพราะหวาดกลัวมากเกินไป เธอจึงเหยียบคันเร่งต่อทำให้ทับร่างของกอร์ดอนจนเสียชีวิต แต่ตำรวจก็ไม่ค่อยเชื่อคำให้การของเมลิซา เพราะจากการตรวจสอบศพของกอร์ดอนกลับพบว่าร่างของเขามียาเบนโซไดอะซิปีน หรือหมายความว่าวันนั้นกอร์ดอนน่าจะอยู่ในสภาพหมดสติ พวกเขาคิดว่าเมลิซาต้องการเงินเกษียณของกอร์ดอน แต่ตำรวจก็ไม่มีพยานหลักฐาน ดังนั้นเมลิซาจึงถูกตัดสินว่ากระทำการโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุก 6 ปี แต่เพราะเธอประพฤติตัวดีจึงได้ออกมาหลังจากต้องโทษเพียงแค่ 2 ปี และหลังจากพ้นโทษเนื่องจากสื่อรายงานข่าวที่เธอทำร้ายสามีทำให้เธอได้อาชีพใหม่ เพราะสมาคมภาพยนตร์แห่งชาติของแคนาดาได้ทำภาพยนตร์สารคดีชุดหนึ่ง เมลิซาถูกสัมภาษณ์ในฐานะตัวเอก เธอเล่าว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ และการทำร้ายสามีเป็นทางเลือกเดียวของเธอ เรื่องราวฟังแล้วสมจริงมาก ทำให้เป็นที่นิยมอย่างล้นหลาม ไม่มีใครสงสัยในสิ่งที่เธอพูด และเมลิซายังถูกชื่นชมว่าเป็นกระบอกเสียงให้ผู้หญิงอีกด้วย เธอเริ่มไปบรรยายตามเมืองต่างๆในแคนาดา จนถึงขั้นได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ ถือได้ว่าเป็นคนดังคนหนึ่งในขณะนั้น แต่มันก็ยังห่างไกลจากชีวิตในเมืองใหญ่ที่สาวน้อยคนหนึ่งเคยวาดหวังไว้ จนกระทั่งปี 2000 เมลิซาก็ตัดสินใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการเดินทางไปฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เธอก็ได้พบกับโรเบิร์ต ฟรีดิกในโบสถ์แห่งหนึ่ง เขาเป็นนักประดิษฐ์และวิศวกรที่ประสบความสำเร็จในปี 1990 หลังจากภรรยาเสียชีวิตลง เขาก็ครองสถานะโสดมาโดยตลอด จนกระทั่งได้พบกับเมลิซา ทั้งคู่ก็มั่นหมายกัน หลังจากรู้จักกันเพียงแค่ 3 วัน เมื่อลูกชายเห็นว่าผู้เป็นพ่อกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากได้รู้จักกับเมลิซา ก็สนับสนุนการตัดสินใจของเขาอย่างเต็มที่ หลังจากนั้น 1 เดือน ท่ามกลางคำอวยพรของลูกๆ โรเบิร์ตก็จดทะเบียนสมรสกับเมลิซา นับจากนั้นเป็นต้นมา เมลิซาก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลฟรีดิก หลังการแต่งงานครั้งที่ 2 โรเบิร์ตก็ดีใจมาก เขาใช้เงิน 250,000 ดอลลาร์ เพื่อพาเมลิซาไปท่องเที่ยวทั่วอเมริกาเหนือ ทั้งคู่ยังจัดงานแต่งบนเรือสำราญกลางทะเลแคริบเบียน หลังกลับจากฮันนีมูนก็อาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านของโรเบิร์ตในเมืองเบรเดนตัน รัฐฟลอริดา ในตอนนี้โรเบิร์ตก็อายุ 82 ปีแล้ว ชีวิตหลังแต่งงานกับเมลิซาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสุข แต่ลูกชายกลับค่อยๆพบเหตุการณ์ผิดปกติ เพราะนับตั้งแต่แต่งงานกับเมลิซา โรเบิร์ตก็เข้าออกโรงพยาบาลถี่ขึ้น ต้องบอกก่อนว่าก่อนรู้จักกับเมลิซา โรเบิร์ตสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก ไม่มีโรคอะไรเลย เมื่อลูกๆไปเยี่ยมผู้เป็นพ่อที่บ้าน โรเบิร์ตก็เหมือนจะแข็งแรงปกติดี แต่ทุกครั้งที่โทรไปหา เขากลับพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ฟังเหมือนคนไม่ค่อยได้สติ บรรดาลูกๆจึงรู้สึกผิดสังเกต ดังนั้นบ๊อบลูกชายคนโตจึงร้องเรียนไปยังหน่วยงานคุ้มครองผู้สูงอายุของฟลอริดา เพื่อให้ไปเยี่ยมเยียนคุณพ่อ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านของโรเบิร์ตเพื่อขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบนั้นกลับถูกเมลิซาปฏิเสธ โดยเธอบอกว่าโรเบิร์ตมีคนคอยดูแลอยู่แล้ว 24 ชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องมาตรวจสอบ หากพวกเขาดึงดันที่จะเข้ามา ก็จะฟ้องข้อหาบุกรุกทำให้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องกลับออกไปมือเปล่า หลังจากนั้นเมลิซาก็โทรไปฝากข้อความให้บ๊อบว่า ฮัลโหลบ๊อบ นี่เมลิซานะ ฉันอยากบอกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าให้ฟัง นั่นคือพ่อของเธอกำลังจะเปลี่ยนพินัยกรรม จากเดิมนอกจากส่วนของคุณกับน้องชายแล้ว ส่วนที่เหลือเขาจะยกให้ฉัน แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจจะบริจาคส่วนของคุณกับน้องชายไปให้โบสถ์ทั้งหมด พวกคุณจะไม่ได้อะไรเลย จำไว้ให้ดีล่ะ กลางเดือนธันวาคมปี 2002 หลังจากแต่งงานกับเมลิซาได้ไม่ถึง 18 เดือน โรเบิร์ตก็เสียชีวิตลง แม้ลูกๆจะสงสัยว่าพ่อของตนถูกเมลิซาทำร้ายจนเสียชีวิต แต่ก็ไม่มีพยานหลักฐานใดๆที่สามารถเอาผิดเธอได้ ดังนั้นเมลิซาจึงเดินทางกลับแคนาดาพร้อมกับเงิน 100,000 ดอลลาร์ของโรเบิร์ต ฤดูหนาวปี 2004 เมื่อเงินใกล้หมด เมลิซาก็พบคู่เดทคนใหม่ นั่นก็คืออเล็กซ์ที่เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้น อเล็กซ์เล่าว่าในเดือนธันวาคมหลังจากทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน เมลิซาก็เริ่มมีอำนาจควบคุมการเงินของตน หลังจากอเล็กซ์รู้สึกเวียนหัวจนหกล้มอยู่บ่อยครั้ง เดือนมกราคมปี 2005 เมลิซาก็แนะนำให้เขาย้ายไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา ขณะที่อเล็กซ์อยู่ในอาการโคม่า เธอก็ให้เขาเซ็นหนังสือมอบอำนาจ เพื่อให้เธอเป็นผู้ดูแลจัดการทรัพย์สินทุกอย่างของเขา ต่อมาเมลิซาก็นำหนังสือมอบอำนาจนี้ไปจัดการธุระเรื่องบ้านของเขา ในตอนนี้เองที่ลูกชายของอเล็กซ์ได้ดำเนินการให้พ่อของตนเข้ารับการตรวจสารพิษในโรงพยาบาล ซึ่งผลรายงานว่าภายในร่างกายของอเล็กซ์มียาเบนโซไดอะซีปีนในระดับสูง ซึ่งอเล็กซ์ไม่จำเป็นต้องกินยานี้เลยหลังจากดูรายงานผลการตรวจ ลูกชายของอเล็กซ์ก็รีบเข้าแจ้งความทันที ในตอนนั้นเองที่เมลิซาได้ถอนเงิน 18,000 ดอลลาร์ในบัญชีของอเล็กซ์ออกมาจนหมด และเปลี่ยนชื่อของเธอลงในโฉนดบ้านของอเล็กซ์ เมื่ออเล็กซ์ฟื้นคืนสติก็นึกขึ้นได้ว่าเมลิซามักจะป้อนไอศครีมให้เขากินก่อนนอน รวมทั้งคืนแรกที่เดทด้วยกัน บางทีเธออาจจะวางยาในไอศครีมเหล่านั้นเดือนมีนาคม เมลิซาก็ลงชื่อในหนังสือรับสารภาพข้อหาฉ้อโกงเงิน ปลอมแปลงเอกสาร และทำร้ายร่างกายโดยเจตนา ต้องโทษจำคุก 5 ปี ปี 2009 เมลิซาในวัย 74 ปี ก็พ้นโทษออกมา เธอถูกเนรเทศให้กลับไปแคนาดา และไม่อนุญาตให้กลับเข้าอเมริกาอีกตลอดชีวิต เมื่อเมลิซากลับไปแคนาดา ก็อาศัยอยู่ในชุมชนผู้สูงอายุ หลังจากนั้นไม่กี่ปี ชุมชนแห่งนี้ก็มีเพื่อนบ้านใหม่ย้ายเข้ามา เขาชื่อว่าเฟร็ดวีคซึ่งเพิ่งสูญเสียภรรยาไปไม่ถึง1ปีก่อน เขาได้รู้จักเมลิซาในงานเต้นรำ ไม่ถึง1เดือน ทั้งคู่ก็แต่งงานกัน และไปฮันนีมูนที่นิวฟันแลนด์ และแลบราดอร์ โดยระหว่างทางต้องนั่งเรือเฟอร์รี่กลับไปที่แฮลิแฟกซ์ หลังลงจากเรือ สองสามีภรรยาก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงแวะพักที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง เมลิซาบอกกับพนักงานว่าบนเรือพวกเขานอนไม่หลับเลย และยังอาเจียนแทบจะตลอดเวลา แต่พนักงานโรงแรมกลับเล่าว่าตอนนั้นเมลิซาสวมเดรสสีแดง สีหน้าดูสดใส ท่าทางร่าเริงแข็งแรงดี ดูไม่เหมือนคนที่อาเจียนมาตลอดทั้งคืนเลยสักนิด มีเพียงเฟร็ดที่ยังคงอาเจียนตลอด ดูแล้วน่าจะอ่อนเพลียมาก พวกเขาเก็บตัวอยู่ในห้องตลอดทั้งวัน ไม่ออกไปไหนเลย จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เมลิซาก็ลงมาทานอาหารเช้าตามลำพัง ในตอนนั้นเอง เธอก็บอกกับพนักงานว่าต้องการให้ช่วยส่งสามีไปโรงพยาบาลใกล้ๆ พนักงานจึงถามว่าให้เรียกรถฉุกเฉินตอนนี้เลยไหม แต่เมลิซากลับกินอาหารเช้าอย่างสบายใจ และบอกว่าไม่ต้องรีบ ค่อยโทรหลังจากเธอกินเสร็จ จากนั้นเฟร็ดก็ถูกส่งไปโรงพยาบาล และเหมือนกับอดีตสามีของเมลิซาอีก2คน หมอตรวจพบยาเบนโซไดอะซิปีนในร่างกายของเขา ในเดือนกันยายนปี 2012 เมลิซาถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายโดยเจตนา ต้องโทษจำคุก 3 ปี เดือนมีนาคมปี 2016 เธอก็พ้นโทษออกมา ซึ่งในตอนนี้รัฐบาลได้ออกประกาศเตือนประชาชน ห้ามผู้ใดหรือสถานที่ใดให้บริการอินเทอร์เน็ตกับเมลิซา ขณะเดียวกันเมลิซาก็ต้องรายงานสถานะความสัมพันธ์ล่าสุดทันทีที่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ก็เพื่อเตือนบรรดาผู้ชายที่น่าสงสารเหล่านั้น ให้ระมัดระวังผู้หญิงคนนี้ หลังจากนั้น1เดือน ซึ่งตรงกับวันจันทร์ในเดือนเมษายน เมลิซาก็ถูกจับเพราะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดสาธารณะ ซึ่งในขณะนั้นเธอกำลังแชทกับผู้ชายที่เพิ่งพบกันในเว็บหาคู่ ทั้งที่เธอมีอายุถึง 80 ปีแล้ว เอาล่ะครับ เนื้อหาในตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ